สรุปข่าวเชื่อแมนยูโกประจำวันที่ 4 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช่นนี้ขอเสนออะไรยังไงงานนี้คุนญ่าจะเคืองไหม เมื่อเอ็มเบโมขอค่าเหนื่อยแมนยูพุ่งเฉียดเบอร์หนึ่งของทีมเลยนะ โดยการนี้ทางของไบรอันเอ็มเบโมนะครับได้ค่าเหนื่อยจากแมนยูมากถึง 250,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หากว่าย้ายไปร่วมทัพในช่วงซีซั่นหน้าแซงหน้าคุนญ่าและก็ไต่ขึ้นอันดับท็อป 3 แข่งค่าแรงสูงสุดของทีมทันทีในครั้งนี้ โดยเอ็มเบโมเองสตาร์ทีมชาติแคเมรูนถูกสื่อเปิดเผย ว่าแสดงความต้องการจะย้ายออกเบรนฟอร์ดไปค้าแข่งกับแมนยูในช่วงซีซั่นหน้า แม้เขาจะตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสร หลังโชว์ฟอร์มกับเดอร์บี้ได้อย่างน่าประทับใจ โดยการตะบันไปได้มากถึง 20 ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาโดยหลังสตาร์แอฟริกันแสดงท่าทีชัดเจนเบรนฟอร์ดเองซึ่งพร้อมจะขายนักเตะแลกกับการรับเงินก้อนโต ยินดีเปิดทางให้กับเอ็มเบโมเซ็นสัญญากับทางด้านของโลกละครในความฝัน หากผีแดงก็พร้อมควักกระเป๋า 60 ล้านปอนด์หรือราว 2,640 ล้านบาทในขณะนี้ ขณะเดียวกันเองล่าสุดเมื่อวันที่ 3 มิถุนายนเดอะไทม์เปิดเผยบอกว่าเอ็มเบโมนั้นร้องขอค่าแรงจากแมนยูสัปดาห์ละประมาณ 250,000 ปอนด์หรือราว 11 ล้านบาท หากหวังจะให้เขาย้ายไปลากตาข่ายให้กับทีม โดยปัจจุบันดาวเตะวัยช่างแปรนี้ได้รับค่าแรงจากต้นสังกัดสัปดาห์ละประมาณ 50,000 ปอนด์หรือราว 2.2 ล้านบาทในขณะนี้สำหรับตัวเลขดังกล่าวนี่ทำให้เอเบโมนั้นรั้งอันดับ 3 ร่วมของนักเตะผีแดง ที่ได้ค่าแรงสูงที่สุดในทีมเท่ากับเมสันเมาส์โดยเป็นรองเพียงแค่กาเซมิโร่ 375,000 ปอนด์หรือราว 16.5 ล้านบาท และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดส 325,000 ปอนด์หรือราว 14.3 บาท โดยขณะเดียวกันเอเบโมเองก็จะกระเป๋าตุงมากกว่าคุนญ่าในนักเตะหน้าใหม่ของปีศาจแดงด้วย เนื่องจากว่าสตาร์แซมบ้าที่ย้ายมาจากทางด้านของทีมหมาป่า รับเงินเพียงแค่สัปดาห์ละ 200,000 ปอนด์หรือราว 8.8 ล้านบาท รั้งอันดับ 4 ในทีมในครั้งนี้นั่นเองนะ โอ้โห เป็นแต่ว่างานนี้นะฮะ ใครที่มาแมนยูเนี่ยค่าตัวพุ่งปี๊ดทันทีเลยครับ แต่ว่าความสามารถนั้นมันอะไรกันครับเนี่ย เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสโคเตือนแมนยูอย่าขายฮอยลุนแม้ฟอร์มฝืด ชี้เขาคนนี้ยังพัฒนาได้อีกเยอะ โดยกันนี้ทางด้านของทางฝั่งพอสโคออกโรงแนะแมนยูเก็บราซุสฮอยลุนไว้ใช้งานต่อ ชี้แม้จะอายุเป็นแค่ 22 ปี แต่ยังคงมีแววพัฒนาเป็นกองหน้าชั้นนำได้อนาคตอันใกล้นี้ พร้อมชี้ทีมควรจะมีกองหน้าตัวเป้าอย่างน้อย 3 รายนะโดยกันนี้พอสโคตำนานกองกลางของฝั่งแมนยูเองนั้น ก็กระตุ้นต้นสังกัดเก่าให้เก็บราซุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กเอาไว้ เชื่อว่านักเตะนั้นมีศักยภาพเต็มเปี่ยม แต่ว่าขาดความมั่นใจในครั้งนี้เท่านั้น โดยฮอยลุนเองต้องเจอกับความยากลำบากในการที่จะงัดฟอร์มเก่งออกมาตั้งแต่ย้ายมาจากทางด้านของอาตาลันตาช่วงซัมเมอร์ปี 23 โดยเฉพาะในฤดูกาลที่ผ่านมา นักเตะซัดไปแล้วมากแค่ 10 ประตู จากการลงเล่นทั้งหมด 52 เกมในทุกรายการ รวมทั้งสิ้น 4 ประตู ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จากการที่แมนยูนั้นมีข่าวเตรียมจะเสริมทัพตำแหน่งหน้าเป้าทำให้หลายคนเชื่อว่าสโมสรต้องการที่จะขายหัวหอกทีมชาติเดนมาร์กออกไป โดยช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายทีมนั้นแสดงความสนใจ อยากได้นักเตะรวมทั้งงูใหญ่อินเตอร์มิลานในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยอย่างไรก็ตามสโคลแนะนำปีศาจแดงว่าอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจการทำเรื่องดังกล่าวเพราะเชื่อได้เลยนะว่าฮอยลุนนั้นยังคงเป็นกองหน้าที่มีคุณภาพและก็อายุอย่างน้อยยังพอจะมีเวลาให้เขาได้พัฒนาอีกเยอะผมเนี่ยจะเก็บฮอยลุนเอาไว้ผมรู้ว่าเขาทำผลงานได้ไม่ดีเลยแต่ว่าเขาก็เพิ่งจะอายุ 22 ปีเท่านั้นซึ่งต้องลงเล่นตำแหน่งหน้าเป้าให้กับแมนยูเพียงลำพังในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเขาต้องลงสนามทุกสัปดาห์เขาเล่นตำแหน่งนั้นเพียงแค่คนเดียวและเขาก็แค่เด็กหนุ่มอายุ 22 ปีโดยแนวทางในการเล่นของพวกเขาแมนยูควรจะมีหน้าเป้าอย่างน้อย 3 รายและผมมองว่าเขาควรจะเป็นหนึ่งในนั้นหากได้วิกเตอร์โอซิเมนและก็วิกเตอร์โยเคเรชมาแทนส่วนฮอยลุนทำผลงานได้ย่ำแย่มากๆเลยนะโดยเฉพาะในช่วงหลังๆเนี่ยที่ฟอร์มตกสุดๆเลยก็ว่าได้แต่เขาเองก็ไม่เคยโดนจับไปนั่งตัวสำรองถ้ากองหน้าขาดความมั่นใจผู้จัดการทีมควรจะจับเขานั่งลงและบอกว่าดูให้ดีเรียกความกระหายและความรู้สึกในเกมกลับมาให้จงได้เราทุกคนเองก็รู้ดีนะว่าเขาเป็นกองหน้าตัวเป้าที่มีคุณภาพเราเคยเห็นกันมาแล้วแต่มันก็ยังคงไม่เพียงพอผมรู้เรื่องนี้ดีแต่ถ้าเขามีนักเตะที่มีประสบการณ์อยู่รอบๆตัวลองนึกถึงถ้าภาพเขามีทางด้านของแอนโคกับเดอะไวท์ยอร์กอยู่เคียงข้างแล้วเขาคงทำผลงานได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนในครั้งนี้ แน่นอนว่าเขาคงจะโดนขับเคี่ยวอย่างหนักจนเดี้ยงอย่างแน่นอนนะครับแต่ผู้คนก็อย่าลืมไปนะว่าเขานี่ยังเด็กมากเลยนะดังนั้นความมั่นใจเป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆอดีตกองกลางตัวเก่งทีมชาติอังกฤษได้กล่าวทิ้งท้ายเอาไว้ เป็นว่างานนี้นะผมก็ไม่รู้นะว่าถ้าขายไปจะคุ้มกับค่าตัวไหมเพราะซื้อมาตั้งประมาณเกือบ90 ล้านปอนด์งานนี้ก็ถือว่าปั้นๆไปก่อนก็แล้วกันนะฮะถ้ามันไม่เกิดจริงๆก็ส่งกลับไปรีดนมวัวเหมือนเดิมดีกว่านะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเรียกว่าโคตรได้ใจจริงๆนะฮะบรูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่กับแมนยูต่อยอมทิ้งเงินมหาศาล โดยกันนี้ทางด้านของสุดท้ายแล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็ตัดสินใจฝังหนอกอยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปยักไหลใส่ข้อเสนอที่ไม่อาจปฏิเสธจากอัลฮิลาลแบบไม่สะทกสะท้านอีกต่างหากโดยวัยเพียงแค่ 30 กะรัตแม้ว่าใกล้จะเข้าสู่ช่วงขาลงของอาชีพแล้วเขาคงพลังงานสูงเพียงพอจะค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกต่อไปได้โดยกองกลางทีมชาติโปรตุเกสยังคงมีความฝันที่จะพาแมนยูชูโทรฟี่รายการใหญ่ให้ได้อีกสักครั้งหนึ่งและการพลาดแชมป์ยูโรปาลีกมันยิ่งทำให้เขาเองนั้นรู้สึกนะว่ามีอะไรที่คาใจรูเบน อาโมริมก็ยืนยันหนักแน่นแล้วว่าเขาเองนั้นยังเป็นลูกทีมคนสำคัญพร้อมชี้ว่าสโมสรยังมีทางอื่นเพื่อจะหาเงินมาจุนเจือวิกฤตในครั้งนี้ได้โดยไม่จำเป็นจะต้องปล่อยนักเตะที่เรียกว่าดีสุดออกจากทีมไป ส่วนศรีภรรยาของเฮียหนวดเองก็มีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เมื่อการรายงานข่าวเปิดเผยบอกว่าเจ้าหล่อนเองนั้นก็ไม่ต้องการจะอพยพไปปรับตัวกับคานด้านของวัฒนธรรมใหม่ในเมืองทะเลทราย และก็อยากจะตะบันชีวิตในยุโรปในครั้งนี้ซะมากกว่าจึงแม้ค่าเหนื่อยที่อัลฮิลาลจะประเคนให้นั้นมันสูงกว่าที่บรูโน่ได้รับกับทีมปีศาจแดงเกิน 2 เท่าตัวทว่ารายได้ปัจจุบันก็ยังคงสูงพอที่จะดูแลครอบครัวให้สุขสบายตลอดชาติอยู่แล้ว เชื่อเมียแล้วเจริญทุกคนครับ ถ้าไม่เชื่อถามคุณป๋าเฟอร์กี้ดูก็ได้ อย่างไรก็ตามการที่ดาวเตะวัย30 ขมิบผู้นี้ไม่ยอมวิ่งออกจากเครื่องแบบปีศาจแดง มันก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าแมนยูนั้นต้องลำบากมากขึ้นในการระดมทุนในการเสริมทัพ เมื่อเม็ดเงินระดับ 100 ล้านปอนด์หลุดลอยไปในอวกาศเรียบร้อยแล้ว ล่าสุดจดอนเดอะฟรีดอมกูไม่ขอโทษซานโชคนนี้ก็ถูกเชลซีส่งตัวคืนกลับมา โดยตกลงชำระค่าปิดสัญญาไม่ยอมซื้อขาด 5 ล้านปอนด์อีก พร้อมบอกว่าของดีเฮียเก็บไว้ชนะหนึ่งเพราะว่าค่าเหนื่อยนั้นรุนแรงเกินไป ทีนี้นอกการคว้ากองหน้าและนายทวารคนใหม่มาซ่อมแซมส่วนที่สึกหลอ คงต้องหวังให้มาคัส แรชฟอร์ด แอนโทนี อาเดอันโดกานาโช และก็รัสซุนทอรุนถูกขายไปให้ได้เท่านั้นนั่นแหละครับ ถึงจะไม่ผิดกฎทางการเงิน โดยการมาของมาเทอุส กุนญ่าและคาดการณ์กันว่าไบรอัน เอเบโมน่าจะสับตีนแตกตามมาในไม่ช้า น่าจะทำให้มิดฟิลด์จอมโวยวายผู้นี้ ถอยไปรับบทบาทตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางแบบเต็มตัวก็เป็นได้ หรือว่าหากสโมสรล้มเหลวกับภารกิจในการตามล่าดาวยิงระดับตีนพระกาฬ เราอาจจะได้เห็นมาเทอุส กุนญ่าสวมบทหน้าเป้าไปพลางๆก่อนก็เป็นได้นะครับ ส่วนบรูโน่เองก็ยังคงได้เล่นบทบาท double ten ได้แบบไม่ขัดเขินอีกครั้ง โดยผู้มีจิตศรัทธาในปีศาจแดงหลายหน่วยก็แสดงเห็นเลยนะว่า น่าเสียดายที่แมนยูนั้นดันเอารายได้มหาศาลระดับ 100 ล้านปอนด์ไปโยนทิ้ง แถมชี้ว่าบรูโน่เองนี่แหละครับ ตัวเซ็งบอลจนบรรยากาศในการเล่นเกมนั้นเสีย จากการชอบโวยวายเพื่อนร่วมทีมเกินเหตุ แถมความเป็นเดอะแบกนี่แหละครับทำให้ทีมเสียระบบ เรียกตามตรงนะว่าผมเข้าใจดีและก็เห็นด้วยทุกประการครับ แต่ผมโคตรจะดีใจเลยนะ ที่บรูโน่ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวแบบนี้ มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าเขารักตาปีศาจแดงสามง่ามบนหน้าอกมากกว่าค่าเหนื่อยแสนมหาศาลที่เกิดขึ้นที่ซ้ำไป เด็กผีมันต้องแบบนี้สิครับ แม่งโคตรจะได้ใจเลย จากที่เคยชอบตอนนี้บอกว่าโคตรจะรักถึงจิตวิญญาณเลยก็ว่าได้ในขณะนี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสเอาไปเลย10กะโหลกนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมันจบแล้วนายแมนยูตัดสินใจขาย1สตาร์ดังพ้นทีม ไม่ให้โอกาสเขาอีกต่อไปแล้วโดยการที่ฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวจอมสับชาวอิตาลีรายงานสดๆร้อนๆว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัดสินใจแล้วว่าจะขายจาดอนซานโช ปีกชาวอังกฤษออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้ซานโชถูกปล่อยให้กับเชลซียืมตัวไปใช้งานพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาดแต่สุดท้ายเชลซีไม่ใช้ออปชั่นดังกล่าวและก็ยอมจ่ายค่าปรับ 5 ล้านปอนด์หรือราว 230 ล้านบาทให้กับแมนยูส่งผลให้ซานโชจะต้องเตรียมกลับสู่แมนยูต้นสังกัดที่แท้จริงกันอีกครั้งอย่างไรก็ตามจากการรายงานล่าสุดนั้นโรมาโน่ระบุว่าแมนยูไม่ให้โอกาสกับซานโชอีกต่อไปแล้วและจัดการระบุเลยนะว่าเขานั้นไว้ในสถานะนักเตะที่พร้อมจะขายช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ไปอย่างแน่นอนนะฮะจาดอนซานโชก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันครับและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่ครับขอบคุณทุกคนตามชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ